วันนี้เวลา 15:45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2565 ณ พระอุโบสถวัดราชาธิวาสราชวรวิหาร วัดราชาธิวาสราชวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมชื่อวัดสมราย ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นวัดแห่งนี้ได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถและทรงสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามสำคัญในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปี 2310 พร้อมกับได้รับพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 เป็นต้นมา ครั้นถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 ได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชาธิวาสซึ่งมีความหมายว่าวัดอันเป็นที่ประทับของพระราชาเนื่องจากเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ ทางนี้เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 ทรงผนวชเป็นพระภิกษุพระวชิรญาณภิกขุได้ประทับที่วัดราชาธิวาสวิหารแห่งนี้และทรงตั้งคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายขึ้นเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในสยามและแก้ไขวัดปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระวินัย ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานลิศลานุวัติวงศ์ออกแบบพระอุโบสถขึ้นใหม่หันหน้าไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาลักษณะเป็นศิลปะผสมผสานแบบไทยขอมและตะวันตกรูปทรงคล้ายนครวัด มีกำแพงแก้วและสะพานนาคหน้าพระอุโบสถ ประดิษฐานพระสัมพุทธพันนีเป็นพระประธานพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังแสดงเรื่องพระเวสสันดรชาดกครบทั้ง 13 กัน ซึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานลิศลานุวัติวงศ์ทรงเป็นผู้ร่างภาพและนายคาร์โลเรโกลีจิตรกรชาวอิตาลีเป็นผู้เขียนด้วยการใช้สีปูนเปียก ส่วนที่ห้องประดิษฐานพระสัมพุทธวัฒโนภาสพระประธานองค์เดิมภายใต้ฐานพุทธบัลลังก์ประดิษฐานพระราชสรีรางคารสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอายิกาเจ้าและเส้นพระเกศาของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ด้วย